สอบเรื่องอะไร
มาบอกเลย
อ่า มีเรื่องอะไร
รอ มอ
อ่า
เศษส่วน
เรื่องเศษส่วนนะอ้าวส่วนเศษส่วนก่อนเลย ถ้างั้นเดี๋ยวครูขึ้นโจทย์เศษส่วนก่อนเลยนะ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวครูหาโจทย์ให้ นะที่บ้านอยากให้ติวเรื่องอะไรก็บอกนะลูกนะพิมพ์มาเลย เดี๋ยวครูจะได้ไอ้นี้ให้
โป๊ครับ เริ่มพูดก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แล้วถ้ามองไม่เห็นใส่แว่นเนี่ยโป๊วันนี้มาเวลาดีมากเลยค่ะใช้ได้เราจะได้นั่งจะได้
เอายากเอาง่าย
เอาง่าย
เอาเอายากก็ได้ค่ะเอายาก
เอายากไปเลยนะ เพราะว่าง่ายๆมันเรียนไปอยู่แล้วอะ
บอกครูเฟิร์สได้เลย
นะ เอาจงหาเอางี้ก็แล้วไม่ยากมากนะติววันนี้มาติวสอบป .หก นะครับ ทั้ง TikTok แล้วก็ เอ่อ ที่อยู่ที่บ้านก็ลองดูนะครับ มีใครเอ่ออยากให้ติวอะไรก็พิมพ์มานะ อามานี่วันนี้จะติวสอบป .หก อ่ะลองดูข้อนี้ง่ายๆนะง่ายๆนะ เอ่อสอง จงหาผลลัพธ์ของนะสองเศษหนึ่งส่วนห้า หารด้วยวงเล็บเริ่มจากง่ายๆก่อนนะครับนะ อ่ะสวัสดีครับปริศนานะ เนี่ยหารด้วยหนึ่งเศษสี่ส่วนห้านะของ นะ ของหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่าลองดูนะ อ่าลองดูนะครับ ใคร เอ่อมาติวสอบนะใครไม่เข้าใจอะไรให้พิมพ์มาถามได้นะครับ อ่าที่นี่ลองทำดูเลย นะ มามานะอ่ะลองดู ทำได้ไหม นะ ที่บ้านถ้าได้เท่าไหร่ก็พิมพ์มานะจำลองดูนะลูกจำ นะจำลองดูนะ อ่ะ อ่ะที่บ้านถ้าพิมพ์มาได้เท่าไหร่ก็พิมพ์มาเลยนะลองคิดดูพร้อมๆกัน กับที่นี่นะครับนะ อ๋อโจทย์เห็นไม่ชัดนะโอเคอ่ะเห็นชัดยัง เดี๋ยวครูจะหาวิธีทำให้มันชัดกว่านี้เนาะ เดี๋ยวไม่ก็ต้องหมึกหนากว่านี้หน่อย อ่ะจะได้พิมพ์มาชัดๆนะ
เสร็จเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะอ่ะลองดูว่าใช่ป่ะนะ ไอเนี่ยทำเป็นเศษเกินก่อนสองห้าสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดส่วนห้าหารด้วยอย่าเพิ่งเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนเครื่องหมายนะ แล้วก็สี่หนึ่งสี่บวกห้าเป็นเก้าส่วนห้าใช่ไหม เก้าของก็คือคูณสิบคูณหนึ่งเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดส่วนสิบ เห็นไหมครับคราวนี้เนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้เราจะคูณกันเลยก็ได้เข้าใจไหมหรือว่ายังไม่อยากคูณก็ได้เผื่อมันจะได้จัดกัน สิบเอ็ดส่วนห้าหารด้วยเปลี่ยนหารเป็นคูณได้เลยนะ เปลี่ยนหารเป็นคูณได้เลยคราวตรงนี้เนี่ยสามารถกลับเศษเป็นส่วนได้ข้างล่างเนี่ยมันเป็นส่วนใช่ไหมกลับขึ้นไปกลายเป็นห้าคูณสิบอย่างนี้ได้เลยจะได้เร็วขึ้น ส่วนข้างบนเก้าคูณสิบเอ็ดก็เอาเก้าคูณด้วยสิบเอ็ดไว้ข้างล่างได้เลย เห็นภาพไหม สิบเอ็ดกับสิบเอ็ดเหมือนกันมันทำไมกันได้ตัดได้เก้ากับเก้าเหมือนห้ากับห้าเหมือนกันตัดได้มันจะเร็วกว่าเดิม ก็จะเท่ากับสิบส่วนเก้าก็เท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเก้า ใช่ไหม ถูกกันไหมสิบส่วนเก้าอ่ะคนอื่นทวนไหมลูก
ลืมกลับ มันเป็นเศษเกินไป
เออต้องอ๋ออ๋อทำจะเป็นเศษเกินก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าในช้อยมันเป็นจำนวนค้าแล้วเราก็ไม่มีมันก็อะไรนะ มันก็ไม่มีคำตอบเราก็ทำเป็นเศษเกินทีหลังก็ได้ถ้าทำได้เป็นสิบส่วนเก้าเลยก็จบเห็นไหม มันไม่มีไม่มีปัญหาอะไรให้มันดูยากขึ้นมาหน่อยนะ อ่ะนี่ warm warm นะ warm ร่างกายอุ่นร่างกาย อ่ะมาดูข้อต่อมา จดเสร็จยัง มานะ เช้าๆเนาะมาทวนทวนเนาะกับเพื่อนที่บ้านนะ ใครเข้ามาดูก็นะลองดูนะครับ อ่ามาทวนด้วยกันนะ มีใครเข้ามาคุยกันบ้างโอเคใครเข้ามาก็ทักทายกันได้นะครับนะอ่ามีคนตอบไม่รู้อ่ะไม่รู้ตอบมาสิบ <laughs> ไม่ใช่นะลูกนะลองดูนะลูกนะ อ่าไปดูข้อต่อมานะอ่ะครูทวนทวนให้เนาะทวนทวนให้นะ อ่ะลองดูสักข้อเอาให้มันดูยากขึ้นมาอีกนะยังเป็นโจทย์พวกนี้อยู่เนาะทวนถึงสักประมาณห้าสิบห้าสิบห้าเดี๋ยวครูจะได้เตรียมสอนต่อ ยี่สิบเอ็ดนะเศษสามส่วนเจ็ด นะบวกกับเท่าไหร่ลูกนะบวกกับนะ สี่เศษหนึ่งส่วนสองโอเคไหมสี่เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ส่วนด้วยนะครับนะยี่สิบสี่เศษหนึ่งส่วนแปด ลบกับนะเจ็ดเศษสามส่วนเจ็ดอ่ะดูซิว่าจะทำกันได้ไหมครูรู้สึกครูให้เลขยากไปไหมเนี่ย อ่ะลองดูลองดู ก็แค่หลักการมันเดียวกันแหละแค่ทำส่วนเท่ากันนะลองดูว่าข้อนี้จะคิดได้ไหม อ่ะที่บ้านลองดูนะลูกนะ ใครทำแล้วลองพิมพ์คำตอบออกมาดูนะ นะใครใครทำแล้วลองพิมพ์คำตอบมาดูนะครับนะ
นะคะขอที่นั่งให้
นะ เดี๋ยวนั่งเข้าไปนั่งดูก็ได้หรอ อ่ามาลองดูลองดู นะครับ อ้าวใครก็มาเออ เซรั่มบุกผมเดี๋ยวนะเอ็กซ์ไว้ก่อน โอเคอ่ะได้ไหมลูกได้ไหม ดูเหมือนกับไม่ชัดปะ ชัดอยู่นะโอเคอ่ะมา โอเคอ่ะที่บ้านนะใครได้เท่าไหร่ก็ลองคิดดูแล้วตอบมาดูนะลูกคำพิมพ์มาก็ถ้าพิมพ์ที่บ้านจะพิมพ์เศษส่วนไม่ได้เนาะเราก็พิมพ์อย่างเช่นถ้าเป็นสามเศษหนึ่งเศษสองที่บ้านนะก็พิมพ์เป็นสามทับสามแล้วก็เว้นหน่อยแล้วก็เป็นหนึ่งแล้วก็ทับสองก็แล้ว ถ้าจะพิมพ์มาในในในตัวพิมพ์นะ อ่ะลองดูซิว่าทำได้ไหม อันนี้เอาเบาๆเบาๆ เลขเลขมันเยอะเฉยๆแต่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ
ดูไหมคะ
เออเลขเลขมันดูซับซ้อนเฉยๆ เดี๋ยวปิดกล้องก่อนเบล คือปิดกล้องก่อน เออ เบลเบลปิดกล้องไว้ก่อนนะ อ่ะเบลลองฝึกทำเลยเบล ข้อนี้นะแล้วก็พิมพ์คำตอบมาก็ได้ หรือจะตอบครูมาเลยก็ได้นะเนี่ยลองฝึกทำเลยทวนก่อนสอบเบลเบลสอบเรื่องเศษส่วนด้วย แล้วก็หอรมอคอรนอ มาได้ไหม กูดูดำไปไหมเนี่ย มัน เดี๋ยวไว้หลังไม่เอากล้อง อ่าที่บ้านได้ไหมครับนะที่บ้านคุยกันได้เนาะโรสโรสสิริพรทำได้ไหมเนี่ยโรสสิริพร นะเอาข้อนี้นะ ทำได้ปะไม่ได้เดี๋ยวครูทำให้ดู
พยายาม
อ่าเพิ่งเฉลยนะอ่าส่วนการสอบนะครับนะที่บ้านคุยกันได้นะ ค่อยๆคิดกัน ใครอยากให้ครูแนะนำอะไรเพิ่มก็พิมพ์มานะ หรือว่าถ้าถ้าที่อยู่ในซูมก็ ก็เปิดไมค์ถามมาได้เลยนะลูกแต่ไม่เปิดกล้องนะ มา นะลองเข้ามาดูนะลูกนะก่อนสอบมาติวก่อนสอบไปภาคกัน ติวสอบไปภาคอันนี้ติวสอบไปภาค เออกลางภาค ลืมไปพูดผิด
ความ
ได้มาเลขเยอะๆไปหน่อยข้อนี้ เดี๋ยวหลังเดี๋ยวเขาจะไปเอาเลขน้อยกว่านี้หน่อยดีไหม
มี
ดียิ่งดีเลย
<laughs> อ่ะสักหน่อยดิสักยากๆเลขเยอะๆหลักการไม่มีอะไรนะหลักการไม่มีอะไร นะครับ เอามาติวสอบกันเนาะ สักห้าห้านะเราจะเรียนถึงแปดโมงห้าห้านะแล้วเดี๋ยวครูจะเข้าสอนในคลาสปกติแล้ว นะเช้าวันเสาร์นะครับนะใครอยากจะดูใน live ก็จะมีช่วงเช้าเนาะครูก็จะนั่งติวให้นะ ก็เข้ามาดูได้นะครับนะในที่เราดูอยู่ นะ นะได้ยังนะที่บ้านลองฝึกคิดมาแล้วพิมพ์มาเลยนะอ่ามา ข้อนี้เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดคูณเจ็ดถ้าถ้าไม่ได้ก็ตั้งข้างนอกเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวนะ
สอง
ครูพิมพ์เอ่อเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่บวกสามก็เป็นเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
เอ้ยร้อย
เจ็ดสองสิบสี่ร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่
เป็นร้อยห้าสิบส่วนเจ็ดบวกกับไอ้ก็ถือ
บวกกับ
ร้อยห้าสิบส่วนเจ็ดนะบวกกับเท่าไหร่นะ
เก้า
อ่าเก้าส่วนสองนะส่วนด้วยข้างล่างนะ ส่วนด้วยยี่สิบสี่คูณแปดนะแปดสี่สามสองทดสามเป็นสิบเก้าบวกกับหนึ่งใช่ไหม แปดสี่อ่าร้อยเก้าสิบสามส่วนแปดช่วยกูดูด้วยนะเผื่อกูผิด เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าบวกสามเป็นเท่าไหร่
ห้าสิบสอง
ห้าสี่สิบเก้าบวกสามเป็นห้าสิบสองนะ ห้าสิบสองส่วนนะ เจ็ดนะอ้าวนัทที่อ่ะไม่เป็นไรลูกค่อยๆฝึกเดี๋ยวข้อหน้าเดี๋ยวข้อหน้ากูจะเอาง่ายขึ้นนะเอาเลขมันคือโจทย์มันไม่ได้ยากหรอกนะแค่เลขมันเยอะเฉยๆเอาคราวนี้คราวนี้เนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมนะทำส่วนเท่ากันก็จะเท่ากับร้อยห้าสิบคูณสอง ส่วนสองส่วนด้วยเจ็ดใช่ไหมแล้วก็บวกเก้าส่วนสองคูณด้วยเท่าไหร่ลูก เจ็ดส่วนเจ็ดใช่ไหม ส่วนด้วยข้างล่างก็เอาร้อยเก้าสิบสามคูณเจ็ดส่วนเจ็ดส่วนแปดใช่ไหมลูกลบห้าสิบสองส่วนเจ็ดคูณด้วยแปดส่วนแปดถูกไหม นะถูกไหมลูกนะ อ่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่ลูกเป็นสามร้อยส่วนสิบสี่ใช่ไหมลูก บวกเก้าเจ็ดหกสิบสามส่วนด้วยสิบสี่ส่วนด้วยเท่าไหร่ลูก ร้อยเก้าสิบสามคูณเจ็ดเป็นเท่าไหร่เก้าเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดทดสองเก้าเจ็ดเท่าไหร่นะหกสิบสามใช่ไหมหกสิบห้าทดหกนะเจ็ดหนึ่งเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม หนึ่งสามห้าหนึ่งส่วนแปดเจ็ดห้าสิบหกลบ ใช่ไหมลูกหกสอง แปดแปดสองสิบหกทดหนึ่งแปดห้าสี่สิบเป็นสี่สิบเอ็ดส่วนด้วย ส่วนแปดนะส่วนแปดส่วนด้วยห้าสิบหกอ่ะคราวนี้ข้างบนก็เป็นเท่าไหร่ลูกนะก็เป็นสามร้อยบวกหกสิบสามก็เป็น สามร้อยหกสิบสามส่วนสิบสี่เมื่อกี้จดไม่ทันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูย้อนกลับมาแปดร้อยหกสิบสามส่วนหกสิบสี่ ข้างล่างก็เป็นร้อยเท่าไหร่ร้อยสาม สามห้าหนึ่งลบสี่หนึ่งหกใช่ไหมลูกนะก็เป็นเลขสี่สิบเอ็ดเป็นห้าเป็นสาม อันนี้เป็นเก้าปะ เป็นเก้าเก้าสามห้าส่วนห้าสิบหก นะเก้าสามห้าส่วนห้าสิบหก คราวนี้ไอ้เครื่องหมายส่วนเนี่ยเครื่องหมายส่วนเนี่ยครูเคยสอนไปแล้วมันคือเครื่องหมายหารถ้าใครกลัวงงอ่ะตรงนี้ก็เปลี่ยนเลยเป็นหารด้วยเท่าไหร่นะหารด้วย เท่าไหร่นะเก้าสามห้าส่วนเท่าไหร่ เก้าสามห้าส่วนด้วยห้าสิบหกเข้าใจไหม คือเปลี่ยนจากเครื่องหมายส่วนเมื่อกี้นะเครื่องหมายส่วนเมื่อกี้นะเป็นเครื่องหมายหารไปเลยเนี่ยเครื่องหมายส่วนตรงนี้ อ่าเป็นเครื่องหมายหารไปเลยนะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนหารเป็นคูณก็เท่ากับสามร้อยหกสิบสามส่วนสิบสี่คูณกับ ห้าสิบหกส่วนด้วยเก้าสามห้าถูกต้องไหมลูกแล้วก็เอาแม่เจ็ดเจ็ดเท่าไหร่ เจ็ดสองสิบสี่ใช่ไหม แล้วก็เจ็ดแปดห้าสิบหกใช่ไหมลูกนะไม่น่าจะตัดได้แล้วมีแม่อะไรจัดได้ไหม
แม่สอง
แม่สองตัดเออสองหนึ่งสองสองสี่แปดยังอื่นตัดได้ไหม
สองสองค่ะ
ไม่ได้แล้วมั้งนะสามสามร้อยหกสิบสามคูณสี่เป็นเท่าไหร่สามสี่สิบสองทดหนึ่งหกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าทดสองสามสี่สิบสองทดสองเป็นสิบสี่ ก็เป็นหนึ่งสี่ห้าสองส่วนด้วยเก้าสามห้าเอาคร่าวๆนะ ไม่ต้องทำเป็นจำนวนคละก็ได้
ตอนแรกเขียนส่วนผิดโกงค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร
ก็ เขียน
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครูเปลี่ยนเป็นเลขให้มันง่ายกว่านี้หน่อยเลขง่ายกว่านี้หน่อย
ครับ
อ่า ได้ยังได้ยัง
ขอดู
อ่าอันแรกอ่ะอ่ามีเพื่อนขอดูอันแรกนิดนึง อ่ามีอ่าปันปันนะอ่าปันปันลองดูนะลูกเศษส่วน นะปันปันมาดูนะเศษส่วน อ่ามาดูนะ วันนี้ก็ประมาณโจทย์ปัญหาเอาเอาโจทย์ปัญหามาหรือเอาแค่นี้แหละ
นั่งไปก่อนเนี่ยเออแล้วเดี๋ยวพอเริ่มเรียนแล้วเขา ตรงนี้สมุดเอาไว้จดแล้วเก็บไว้เลยนะ ไม่ว่ารูปเล่นนะสมุดเกิดสมุดไปจดรูปบ้าง
อ่ะมาเดี๋ยวกูขึ้นโจทย์ปัญหาบ้างนะขึ้นโจทย์ปัญหาสักหน่อยเนาะอ่ะตรงนี้กูลบแล้วนะ
ได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูซ้ำได้มันอยู่ในไลน์มี
ผมไม่ได้
นะ อ่าไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมีเพื่อนเขารอดูอยู่หลายคน เดี๋ยวดูเพื่อนข้างๆนะอ่ะ
หน้าสอนหน่อย
อ่ามาดูข้อต่อมานะครับนะ นะโจทย์ปัญหาก็แล้วกันนะ ถังใบหนึ่งนะเดี๋ยวครูขอเขียนเอาเลยก็แล้วกันนะ ถังใบหนึ่งนะถังนะ
มี
ถังใบหนึ่งนะ
เรื่อง ตะวัน
นะถังใบหนึ่งสามารถบรรจุน้ำได้สิบแปดลิตร
จริง
บรรจุน้ำนะครับนะ ได้ สิบแปดลิตรนะ อ่าสิบแปดลิตรนะ แต่มีน้ำนะแต่ในนั้นแต่ขณะนั้นนะ ขณะนั้น มีน้ำนะ เจ็ดนะเศษหนึ่งส่วนสองลิตร ถ้าใช้ไป
อันนี้ก็มัน
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรนะครับนะ จะต้องเติมน้ำ เติมน้ำนะครับ อีกกี่ลิตรถึงจะเต็มถัง อ่ะลองดูดิ อีกกี่ลิตรนะคือใช้ไปแล้วมีน้ำอยู่แล้วใช้ไปแล้วอีกกี่ลิตรถึงจะเต็มถัง อ่ะลองดูที่ลูกข้อนี้ไม่ยากมาก อ่ะเบาๆเบาๆนะ เดี๋ยวพอถึงเลขเอ่ออ่ะโอเคนะเดี๋ยวครูให้พักก่อนเรียนห้านาทีที่บ้านต่อมาก็ได้นะลูกนะที่บ้านก็ต่อมาได้นะ อ่ะป้าปาลองคิดดูนะลูกนะ สายพานใช่ไหม อ่ะลองคิดดูลูก นะครับอ่ะ ลองคิดดู นะ ถึงจะเต็มถัง
ไปเสร็จ
พยายามเขียน นี่นี่ครูดูวิธีฝึกเขียนหนังสือให้สวยขึ้นนะเนี่ย
เพื่อทุกคนเลยนะลูก
คือ เพื่อทุกคนเลยนะเนี่ยฝึกเขียนใน iPad เพราะว่ามันต้องต้องอะไรนะ ต้อง มันไม่ได้เขียนในกระดาษเวลาครูสอนใช่ไหม แต่มันพยายามแล้ว ก็ยังได้ประมาณนี้ลูก เดี๋ยวพยายามต่อไปเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆ อ่ะได้ไหมลูก ทุกอย่างฝึกได้ลูก ดูอย่างผลงานศิลปะครูสิ ทำไมลูกครูวาดเองลูกแม่ตกใจมาใช้แพดวาด ไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็น
เอาใจไปเรื่อย
โอ้ my god นี่คือโอ้ my god โจทย์
อ่ะมา ได้ยังได้ยังได้ยัง วิธีทำได้ยัง อ่าอ่าอ่าใครอ๋อแล้วทำเลยใครอ๋อแล้วทำเลยน่าจะข้อสุดท้ายแล้วแหละนะว่าเดี๋ยวจะได้ให้พัก เพราะว่าเดี๋ยวต้องเรียนต่อนะที่บ้านที่บ้านพิมพ์คำตอบมาเลยนะ นะ ที่บ้านพิมพ์คำตอบมาเลยนะ ปันปันลองคิดดูปันปันเธอคิดได้ยัง ปันปันมาแล้วเนี่ย อ่ะมาดู ทำได้ไหมลูกท่านนี้
โอเค
นะ นี่สอบกันเมื่อไหร่เนี่ย
สองยี่สิบ
อ๋ออีกตั้งนาน
ผมยี่สิบ
ยี่สิบ
ไม่รู้ครับ
มาวันสองที่เท่าไหร่
ก็ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอาเป็นหอรมครนไหม อ่าเพราะว่าน่าจะลืมกันหมดแล้วอันนี้วันนี้เสร็จเพราะทศนิยมมันไม่มีอะไรอ่ะทศนิยมมันไม่มีอะไร อาทิตย์หน้าทวนหอรมครน
ยังเรียนอยู่ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวมืดมืดวันไหนเดี๋ยวครูอาจจะไลฟ์ก็ได้ติวหอรมครนดีไหม หรืออยากจะเรียนส่วนตัวผ่านซูม หรือเพียงเรียนผ่านไลฟ์ดีแล้ว เอาเอางี้เดี๋ยวใครอยากจะเข้ามาอยู่ในซูมคุยกับครูได้เลยก็เดี๋ยวครูให้รหัสซูมไปด้วยตอนครูไลฟ์ ดีไหม
เผื่อใครมาไม่ทัน
อ่าเผื่อใครอยากจะดูในถามครูในไลฟ์เลย นะถามครูในไลฟ์เลยง่ายดี อ่าได้ไหมลูกนะ เดี๋ยวครูส่งไปให้มันมันมีรหัสที่ครูไว้สอนเดี่ยวอยู่แล้ว เฉพาะตัวครูคนเดียว ก็เดี๋ยวครูใช้รหัสนั่นแหละไลฟ์ อ่าที่บ้านถามมาได้นะลูกนะที่บ้านถามมาได้นะ
ได้แล้วไม่รู้
อ่ะลองดูนะถังใบหนึ่งเนี่ยสามารถจริงๆแล้วอ่ะมันก็เหมือนกับบวกลบเศษส่วนธรรมดาแหละลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนั้นมีน้ำอยู่เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่ลิตรใช้ไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเดิมเนี่ย ถ้าประโยชน์สัญลักษณ์เนี่ยมันมีทั้งหมดสิบแปดลิตรถูกต้องไหมลูก มันอยู่สิบแปดลิตรแล้วก็เดิมเนี่ย มันมันจะต้องมีที่ว่างก็คือเจ็ดหนึ่งต้องเอาไปลบกับเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมลูก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ็ดหนึ่งเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองคืออย่างนี้อ่ะวาดรูปไปเลยก็ได้ ถังเนี่ยมันสิบแปดลิตรถ้างงพวกโจทย์พวกนี้นะลูกให้วาดรูปถังมันมีอยู่สิบแปดลิตร ต้องไหมลูกเขาบอกว่าถ้าจะเขียนสวยให้มีหัว กูดูของใครก็ไม่รู้เขาบอกมา แต่แล้วเรามีน้ำเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองลิตรใช่ไหมลูกนะมีน้ำอยู่เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองลิตร เนี่ยเราก็วาดรูปให้เราเข้าใจ ใช้ไปหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่เนี่ยแสดงว่าน้ำเนี่ยมันหายไปตรงนี้นะก็คือหายไปหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นะหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้คือน้ำที่เหลือ ใช่ไหมลูกคราวนี้เราจะดูว่าน้ำตรงนี้เหลือเท่าไหร่เพื่อเราจะหาว่าปริมาณช่องว่างทั้งหมดตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะปริมาณช่องว่างทั้งหมดตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ใช่ไหมลูกนะเราก็ง่ายๆเราก็ทำยังไงนะเราก็เอาเจ็ดเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยลบกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ เข้าใจไหม เออเนี่ยวิธีการเราก็ทำเหมือนเดิมก็สิบแปดลบกับนะเจ็ดสองสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้าส่วนสองลบสี่หนึ่งสี่บวกหนึ่งเป็นห้าส่วนสี่ใช่ไหมลูกเสร็จแล้วตรงนี้ก็คูณด้วยอะไรเข้าไปสองส่วนสองก็เป็นเท่ากับสิบแปดลบวงเล็บสามสิบอย่าเพิ่งเปิดเปิดเล็บนะลบห้าส่วนสี่โอเคไหมอ่ะตรงนี้กูขอลบหน่อยนะ รูปรูปตรงนี้เข้าใจนะ เวลาทำโจทย์ปัญหาไม่เข้าใจอ่ะให้วาดรูปเข้าใจไหมลูกนะถ้าใครไม่มีจินตนาการก็อ่านนิยายบ้างก็ได้นะ วันนี้นี่ครูเพิ่งยืมหนังสือมาอ่านเล่มหนึ่ง อะไรนะเรื่องอะไรนะตับนี้ตับอ่อนเธอฉันขอกินนะอะไรเนี่ยประมาณนี้แต่แต่ว่าเขาเป็นหนังสือทำมาเป็นหนังแหละ เขาว่าเรื่องมันเศร้า ครูเตรียมจะร้องไห้นะเนี่ยเคยอ่านนิยายแล้วร้องไห้ไหมเนี่ย
ไม่
ไม่เคยหรอกพวกนี้ต้องไปอ่านนี่ต้องไปอ่านไอ้อะไรนะ ร้านขายของชำคุณ อะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ มีขายอยู่กูอ่านไปกูร้องไห้ไป อ่ะเท่ากับเท่าไหร่ลูกอันนี้ก็ทำส่วนเท่ากันใช่ไหมเป็นสิบแปดลบกับยี่สิบห้าสามสิบลบห้าก็เป็นยี่สิบห้าส่วนสี่ใช่ไหมก็ทำส่วนเท่ากันอีกสิบแปดก็คูณด้วยสี่ส่วนสี่เข้าไป ลบยี่สิบห้าส่วนสี่นะแปดสี่เท่าไหร่ลูกสามสองทดสามใช่ไหมสี่หนึ่งสี่บวกสามเป็นเจ็ดสิบสองส่วนสี่ลบกับ ยี่สิบห้าส่วนสี่ก็เป็นเท่าไหร่ลบลบกันเจ็ดสิบสองลบยี่สิบห้า ก็เป็นหกสิบสองเป็นเจ็ดสี่สิบเจ็ดส่วนสี่ ก็ทำเป็นจำนวนค้าข้อนี้ตอบเท่าไหร่เลย ทำเป็นจำนวนค้านะ ก็ตอบเป็นสี่หนึ่งสี่สิบเอ็ดใช่ไหมสิบเอ็ดเศษสามส่วนสี่ลิตร
เอ้ย
นี่คือเหลือถูกไหมลูก นี่คือต้องเติมอีกต้องเติม
โอ้
ตอบ
นะ
โอ้โอ้โอ้
ตอบ สิบเศษเจ็ดส่วนสี่
เข้าใจอ่ะทำไมสิบอ่ะเฮ้ยสิบเจ็ดเจ็ดส่วนสี่ไม่ได้เพราะเจ็ดส่วนสี่มันเป็นจำนวนคละไอ้เศษเกิน ไปสิบเจ็ดเจ็ดส่วนสี่มันเศษเกินเราก็ต้องทำเป็นอะไร ให้ให้เศษมันน้อยกว่าส่วนนะมันได้สี่สิบสี่โอเคอ่ะเดี๋ยวแค่นี้แล้วนะอ่ะที่บ้านแค่นี้นะครับนะ ก็เดี๋ยวลองดูซ้ำได้เนาะอ่ะมาถ้างั้นก็เดี๋ยวรอพักแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวรอเรียนวิชาเรื่องอัตราส่วนต่อไปเลขเรื่องอัตราส่วนอะไรนะถูกนะ โอเคนะที่บ้าน ขอกดปิดก่อนเดี๋ยวครูก็ปิดแล้วนะ นี่กดยังไง
ลิง
อ่ะมา
หน้ามาให้ยิงสแก นี่มัน
ลิงตรงไหน ขนมนั่นไหมอ่ะ น้องสอนที่
อ่ะป้าพักแป๊บนึงเดี๋ยวครูไอ้นี่ละ จริงๆเดี๋ยวเขาใครใครใครจะดูซ้ำอ่ะครูไลฟ์ใน Facebook เข้าไปดูใน Facebook ก็ได้ ก็ดูซ้ำในเฟซบุ๊กได้ พักห้านาทีนะเดี๋ยวครูจะเริ่มละ เอาไม่เข้าตอนไม่เข้าห้องน้ำตอนครูสอนนะแต่เข้าก็เข้าตอนนี้จะกินน้ำก็กินไม่ให้ลุกไปลุกมานะ ที่บ้านที่บ้านเดี๋ยวครูจะเริ่มแล้วนะลูก อ่านดูที่ว่าชี้เราครูสอนถึงไหนละ อ่าดูที่ลูกที่นี่ครูสอนไหนละอัตราส่วน รู้สึกครูครูครูจำได้อยู่ ไม่เออช่วงนี้ยังไม่ได้เรียนครูสอนเกินมาเองอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาข้อนี้นะอ๋อเดี๋ยวเรามาที่ข้อที่สองเนาะ
ไป
ชี้อัตราส่วนขึ้นมาเลยลูก แล้วกูไม่ได้ใส่แมสกดนี่ แป๊บนึงนะลูก เอาเช็คขึ้นมาเลยนะที่บ้านนะที่บ้านเปิดกล้องเลยละ ที่บ้านเปิดกล้องเลยแล้วลูกไปเมื่อกี้ครูไลฟ์อยู่ก็เลยไม่อยากให้เปิดกล้อง เบลเธอกับฝันนี่คือใครเนี่ย จำเปิดกล้องเลยลูกเธอกับฝันเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชื่อเล่นจริงจังหน่อยลูกไม่รู้ใคร เปลี่ยนเป็นชื่อจริงจังให้กูหน่อยเธอกับฉันเนี่ยแค่ฝันเนี่ย
เอา
จำเปิดกล้องนะอ้าวคุณเริ่มแล้วนะ ได้เวลาแล้วนะ